พระธาตุประจำวันเกิด ศรัทธาที่สะท้อนตัวตน คุณเคยรู้ไหม ว่าคนแต่ละวันเกิดมีพระธาตุประจำตัว ในความเชื่อโบราณของชาวล้านนาและชาวไทย เชื่อกันว่า คนแต่ละวันเกิดมีพระธาตุที่ส่งพลังแก่ดวงจิต วันจันทร์ พระธาตุวัดพระธาตุพนม นครพนม วันอังคาร พระธาตุศรีจอมทอง เชียงใหม่ วันพุธกลางวัน พระธาตุดอยสุเทพ วันพุธกลางคืน พระธาตุประสิทธิ์ นครพนม วันพฤหัสบดี พระธาตุแช่แห้ง น่าน วันศุกร์ พระธาตุพระแก้ว เชียงราย วันเสาร์ พระธาตุเสด็จ ลำปาง วันอาทิตย์ พระธาตุพระบาทมิ่งเมือง ยโสธร การได้กราบพระธาตุประจำวันเกิด คือการเชื่อมพลังของจักรวาลเข้าสู่ใจเรา แม้คุณจะไม่เคยไปถึงพระธาตุนั้นจริงๆ แต่ทุกครั้งที่คุณหันมามองตัวเองด้วยใจสงบ คุณก็เหมือนได้กราบพระธาตุที่อยู่ในใจ ศรัทธาไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่สติในทุกลมหายใจของเราเอง จงรู้จักตัวเอง เหมือนที่คนโบราณรู้จักฟ้าและแผ่นดิน พระธาตุประจำวันเกิดตามที่นิยมกันนั้น เป็นความเชื่อของชาวล้านนา และมีหลายตำรา หลายพื้นที่ที่อาจกำหนดพระธาตุหรือวัดประจำวันเกิดไว้ต่างกันได้บ้าง โดยเฉพาะถ้าอิงตามแต่ละท้องถิ่น เช่น อีสาน เหนือ กลาง ใต้ หรือแม้แต่ในวัดใกล้บ้าน ไม่จำเป็นต้องไปกราบเฉพาะวัดที่ระบุในตำราใดตำราหนึ่ง เช่น แม้ตำราล้านนาอาจบอกว่า คนเกิดวันจันทร์ควรไปกราบพระธาตุพนม แต่บางพื้นที่ เช่น ในภาคเหนือ อาจนิยมไปกราบพระธาตุดอยตุง หรือพระธาตุดอยจอมทองแทน หัวใจของความเชื่อนี้อยู่ที่จิตศรัทธามากกว่าสถานที่จริง เพราะเป้าหมายคือการระลึกถึง ธรรมะ คุณความดี ความสงบ ตามพลังของวันเกิดเรา แม้ในตำราอาจระบุชื่อพระธาตุไว้ชัดเจน แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่า คุณต้องไปถึงที่นั่น หากแต่คือการระลึกถึงธรรมะ และการตั้งใจทำความดีตามวันเกิดของคุณ เพราะพระธาตุแท้จริงแล้ว ไม่ได้อยู่ที่ยอดเขา หรือภาคใดของประเทศ แต่อยู่ในใจที่รู้จักกตัญญู รู้จักสงบ และรู้จักตนเอง